กี่คน
ไม่รู้แต่ผมก็เห็นมายังไง
ถ้าพี่เดี๋ยวขอสัมภาษณ์เดี๋ยวคุณทำงานเดี๋ยวต่อ เชิญต่อ
ตอนที่ได้
อ่ะ record ครับ3 2 1ครับ
มาต่อกันสำหรับคู่ค้ำมุมน้ำเงินนะครับผมวันนี้ในศึกส.สมหมายต้องบอกว่าเป็นนัดดีนัดใหญ่นัดเงินล้านเลยครับจอมเก่าอยู่ข้างผมแล้วตอนนี้เพชรมรกตทีเด็ด 99ครับสวัสดีครับ โอ้โหวันนี้หนวดขึ้นมาเลยนะถ้าเป็นที่ลุมพินีนี่ต้องโกนแล้วนะ
ไม่น่ารอด
<laughs> แต่ที่นี่ยังชกได้อยู่
ยังครับเขาไล่ไปโกนแล้ว
<laughs> สุดท้ายพิสิทธิ์เขาก็ไล่ไปโกนอยู่ดี เดี๋ยวกลางคืนนี้มาก็ใสเหมือนเดิม
น่าจะเหมือนเดิม ไม่น่าโกน
<laughs> หน้าใสเหมือนเดิมนะ
ครับ
เอาวันนี้ชกในพิกัด
133
133 นะครับมาสอบครั้งแรกเกินไป
ก็พอดีครับ
มาพอดีเลยน้ำหนักนี้ก็ยังทำได้อยู่
ได้ครับ
คิดว่าทำได้ต่ำสุดเท่าไหร่ชั่วโมงนี้
ก็ขอ133เนี่ย
33นี่ก็เต็มที่แล้วนะครับกลับมาภาคนี้นี่เคลื่อนไหวกี่ไฟล์แล้วครับ
ก็4-5
4-5 ไฟล์แล้วเป็นไงบ้างผลงาน
ก็แพ้เด่นเกรียงไกรกับเด่น
2 คนที่เหลือก็ชนะหมดเลยชนะใครมาบ้างครับ
ชนะฉลาดแขกชนะ เพชรงาม
งาม
แล้วก็ชนะ จำได้
จำไม่
ครับ
<laughs> อีกคนนี้จำไม่ได้
ครับ
แล้ววันนี้ต้องเจอกับมงคลแก้วที่เขาเตรียมจะไปลดน้ำหนักแล้ว วันนี้เดี๋ยวเราจะไปพักผ่อนก่อนแล้วนะน้ำหนักวันนี้ก็ถือว่าทำมาประมาณกี่โลครับ
ก็5
ประมาณ5กิโลเลยนะก็ถือว่ากดมาเต็มที่กลับมาร่างกายนี่คิดว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
70-80ได้
70-80 นะโอ้ถ้ากลับไปตอนพีคๆเมื่อ2 ปีที่แล้ว3แชมป์ที่อยู่ในตัว กลับไปอย่างนั้นได้ไหมเนี่ย
ก็รอสักพัก
รอสักพักหนึ่งนะเพราะว่าช่วงนั้นนี่โอ้โหหาตัวจับยากเหลือเกินนะครับผมเคยได้แชมป์อะไรมาบ้างในชีวิต
105 108 112 118 126แล้วก็130 3เส้น
โอ้โหนี่พูดมานี่อยู่ที่บ้านนี่เลี้ยงเป็นตับเลย วันแล้วกลับมาภาคนี้ก็
ก็ได้135
ได้135อีก <laughs> วันนี้ต้องเจอกับ มงคลแก้วไฟแรก
ครับ
หนักใจตรงไหนไหมเจอน้อง
ก็คงจะเป็นอายุครับแล้วก็เป็น แบบว่าการเคลื่อนไหวเขาต่อยตลอดแล้วเราก็เพิ่งกลับมา
แต่ความเก่าก็เต็มกระดูกเราเหมือนกัน
ครับผม
นะครับคิดว่าวันนี้หลักเหลี่ยมแล้วก็ชั้นเชิงนี่จะเอาอยู่ไหมเนี่ย
เอาอยู่แน่นอน
เอาอยู่แน่นอนนะเราซ้อมอยู่ทีเด็ด 99 กี่วันครับ
ก็1 เดือนเต็มๆครับ
1 เดือนเต็มๆคู่ปล้ำคู่ซ้อมมีใครบ้าง
ก็มีซูเปอร์บอลครับแล้วก็ลำน้ำมูลเล็กแล้วก็ ET ครับ
โอ้เพียงพอ ET เขาก็เล่นวันอาทิตย์นี้รอไปเชียร์เขาปะเนี่ย
ไปแน่นอน
ไปแน่นอนนะใกล้บ้านด้วย
ไม่ รู้จะได้เข้าไหมครับ
<laughs> ฟอร์มเป็นพี่เลี้ยงไป
ครับ
<laughs> เอาฝากพี่น้องหน่อยครับมาจากจังหวัด
มหาสารคามครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
28 ย่าง 29
ย่าง29ละค่าตัวล่าสุดครับ
60,000 บาท
กลับมา 60,000 แล้วฝากพี่น้องครับชาวสารคามช่วยเชียร์เลย
ก็วันนี้ฝากพี่น้องชาวสารคามครับช่วยเชียร์ช่วยให้กำลังใจผมด้วยครับ
นะสารคามเขาก็สารคามนี่ ใช่ไหมจอน จอนเอาไปแล้วเหรอ เอาโหหันหลังไม่เห็นก็สารคามเหมือนกันวันนี้สนุกแน่นอนครับดาร์บี้แมตช์สารคามครับเราไปปล่อยกิโล
ก็66 โลครับ
66 กิโลกรัมสูงประมาณ
169
169 ครับนี่ก็คือเพชรมรกต ทีเด็ด 99 นะครับต้องดูว่ากลับมาภาคนี้เนี่ยโอ้โหร่างกายจะยังต่อเนื่องหรือเปล่าขยับมาเจอมงคลแก้วแล้วครับ วันนี้ได้รู้เลยครับว่ากลับมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับผมอ่ะดูเนื้อตัวครับ
ต่อยนะครับ โอเค
ครับ